ความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูมากกว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดู ความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับว่าไปถึงไหนแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะเสนอตั้งแต่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีไปถึงสถานีแยกปากเกร็ดนะครับ โดยแนวเส้นทางเริ่มต้นบนถนนรัตนาธิเบศร์นะครับบริเวณระหว่างศูนย์ราชการนนทบุรีและแยกแครายนะครับซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนั่นก็คือบางใหญ่บางซื่อนะครับบริเวณสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายบริเวณแยกแครายเข้าถนนติวานนท์นะครับ วิ่งตามถนนติวานนท์จนถึงแยกปากเกร็ดนะครับ เลี้ยวขวาเข้าถนนแจ้งวัฒนะผ่านเมืองทองธานีผ่านศูนย์ราชการผ่านทางแยกหลักสี่เชื่อมต่อระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงที่สถานีหลักสี่นะครับแล้วก็ลอดใต้ทางยกระดับอุตราภิมุขคือดอนเมืองโทเวนั่นแหละครับและผ่านวงเวียนอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับโดยมีสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเป็นสถานีเชื่อมต่อนะครับ เพื่อเปลี่ยนถ่ายผู้โดยสารระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่จากนั้นแนวเส้นทางจะวิ่งตามถนนรามอินทรายกระดับข้ามทางพิเศษฉลองรัช บริเวณแยกวัชรพลนะครับจนถึงแยกมีนบุรีแล้วก็วิ่งเข้าเมืองมีนบุรีนะครับ ตามถนนสีหบุรานุกิจนะครับจากนั้นก็จะข้ามคลองสามวาแล้วก็เลี้ยวขวาข้ามคลองแสนแสบผ่านพื้นที่ว่างและข้ามเข้าถนนรามคำแหงนะครับนั่นก็คือสุขาภิบาล3จนสิ้นสุดบริเวณทางแยกร่มเกล้านะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตลิ่งชันมีนบุรีที่สถานีมีนบุรีนะครับมีความยาวของแนวเส้นทางทั้งสิ้นก็ประมาณ 34.5 กิโลเมตรนะครับ ประกอบด้วยสถานีทั้งหมด 30 แห่ง โครงสร้างสถานีเป็นลักษณะโครงสร้างยกระดับเหนือพื้นผิวถนนนะครับชานชาลาของสถานีจะอยู่ในรูปแบบของชานชาลาด้านข้างหรืออยู่ตรงกลางนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของในแต่ละสถานีนะครับ โดยบางสถานีจะเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนสายอื่นๆเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังมีบันไดเลื่อนลิฟต์ห้องน้ำป้ายประชาสัมพันธ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อผู้พิการด้วยอีกด้วยนะครับ สำหรับการเปิดให้บริการมีความเป็นไปได้ว่าที่จะเปิดเดินรถเป็นบางส่วนนะครับ คาดว่าจะเริ่มทดสอบเดินรถเสมือนจริงเดือนสิงหาคม 2564 นะครับ และเปิดให้บริการจริงเดือนตุลาคม 2564 นะครับ สำหรับช่วงแรกนั้นก็จะมีจำนวน 19 สถานีนะครับ จากทั้งหมด 30 สถานีนะครับ จากสถานีมีนบุรีถึงสถานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ โดยจะไม่จอดที่สถานีนพรัตนราชธานีและสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เพราะว่าสร้างเสร็จไม่ทันนะครับ ส่วนจะเก็บค่าโดยสารหรือไม่นั้นเป็นสิทธิ์ของผู้รับสัมปทานนะครับ ช่วงที่ 2 นั้นเปิดเดือนเมษายน 2565 นะครับ ต่อจากสถานีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ถึงสถานีกรมชลประทานจำนวน 7 สถานีนะครับ และช่วงสุดท้ายเดือนตุลาคม 2565 นะครับ เปิดต่อจากสถานีกรมชลประทานถึงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ จำนวน 4 สถานีครบตลอดเส้นทางนะครับ เส้นทางที่จะเข้าเมืองทองนะครับ เริ่มต้นจากถนนแจ้งวัฒนะบริเวณสถานีศรีรัชของสายสีชมพูสายหลักนะครับ ไปทางทิศตะวันตกและเลี้ยวขวาเข้าสู่เมืองทองธานีไปตามซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 39 นะครับ ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกันกับทางพิเศษอุดรรัตยานะครับ จนสิ้นสุดโครงการบริเวณทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ นี่คือสถานีที่ 2 เป็นสถานีแครายนะครับ ตั้งอยู่บนตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับสถานีที่ 1 นั้นก็คือสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ สำหรับสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนั้นเป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าถึง 2 สายเลยนะครับ ได้แก่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ นั่นก็คือบางซื่อ-บางใหญ่นะครับ หรือเรียกอีกชื่อก็คือสายฉลองรัชธรรมนะครับ และรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลนะครับ ครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ก็จะเห็นว่าคานทั้งหลายก็จะขึ้นไปหมดแล้วนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี้ก็คือหน้าขนส่งจังหวัดนนทบุรีนะครับ สำหรับเดือนที่ถ่ายทำนี่ก็คือปลายเดือนธันวาคมนะครับ ทางนี้คือถนนติวานนท์นะครับ จากแครายมุ่งหน้าสู่ ห้าแยกปากเกร็ดนะครับ สำหรับสถานีที่ 3 นี่ก็คือสถานีสนามบินน้ำนะครับ ตั้งอยู่บนตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็คือกรมพลาธิการทหารบกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสามแยกสนามบินน้ำนะครับ ที่ติดอยู่นี่คือไฟแดงแยกสนามบินน้ำนะครับ นี่ก็คือหน้าโรงงานโตชิบ้านะครับ ข้างหน้านี้ก็คือจะเป็นไฟแดงแยกสามัคคีนะครับ สำหรับสถานีที่ 4 นะครับก็คือสถานีสามัคคีนะครับตั้งอยู่บนตำบลท่าทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ต่อไปก็จะไปถึง กรมชลประทานปากเกร็ดนะครับ ตรงนี้กำลังสร้าง ลงโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับที่กรมชลนะครับ ครับนี่ก็หน้ากรมชลประทานปากเกร็ดนะครับ สำหรับสถานีที่ 5 นั่นคือสถานีกรมชลประทานนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ความคืบหน้าก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ ด้านขวาก็จะเป็นวัดชลประทาน วัดหลวงพ่อปัญญานะครับ แล้วก็มีโรงเรียนชลประทานอยู่ที่ด้านขวามือนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไป5แยกปากเกร็ดนะครับ สำหรับแยกปากเกร็ดนั้นเป็นทางแยกจุดตัดถนนติวานนท์กับถนนแจ้งวัฒนะนะครับ และก็มีถนนภูมิเวศในเขตอำเภอปากเกร็ดด้วยนะครับ ที่เห็นมีหลังคาอยู่ด้านขวามือนั่นก็คือวัดชลประทาน หลวงพ่อปัญญานะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงด้วยนะครับ สำหรับถนนภูมิเวศนั้นก็คือซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 16 นะครับ จากแนวที่เข้าสู่ทางแยกโดยตรงไปไว้บริเวณถนนแจ้งวัฒนะ ก็คือขาเข้าท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ สำหรับถนนภูมิเวศนั้นก็คือซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 16 นะครับ สำหรับผู้ที่มาจากทางแยกและต้องการเข้าสู่เส้นทางนี้จึงต้องเบี่ยงเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ ไปทางท่าน้ำปากเกร็ดก่อนนะครับ แล้วจึงเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งบริเวณก่อนถึงศูนย์การค้าเมเจอร์ฮอลลีวูดนะครับ สำหรับด้านขวานั้นก็คือสถานีแยกปากเกร็ดนะครับ ซึ่งเป็นสถานีที่ 6 นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ เชื่อมต่อกับเรือด่วนเจ้าพระยาท่าน้ำปากเกร็ดได้ด้วยนะครับ ครับสำหรับความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูจากสถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีไปถึง สถานีแยกปากเกร็ดนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปที่ 2 นะครับ จากสถานีแยกปากเกร็ดไปถึงสถานี แจ้งวัฒนะ 14 ครับ เป็นสถานีที่ 11 ครับ ที่เห็นอยู่ด้านบนนี้ก็คือ สะพานพระราม 4 นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ